และกรณีนี้คงจะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจกับเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลบางม่วง อำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ ยังคงประคบประหงมผักชี ซึ่งเพิ่งจะลงแปลงลงไป หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงน้ำท่วมมาทำมาหากินไม่ได้มานานกว่า 3 เดือนนะคะ เธอบอกว่าทุกวันนี้รายได้มีค่ะ แต่ไม่พอกับรายจ่าย พยายามจะประหยัดทุกวิถีทาง ผู้คนไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย ค้าขายไม่ดีเหมือนก่อนส่วนความช่วยเหลือจากภาครัฐถึงแม้จะมีหลายช่องทาง แต่เกษตรกรบางคนเข้าไม่ถึงต้องหันหน้าไปสู่การกู้หนี้ยืมสินค่ะ
ก็ ถ้าได้เงินรัฐหมายรุ่นนั้นก็ ให้มา ที่ให้มา15,000ค่าเกษตรนะ แล้วก็เก็บใส่บัญชีไว้ ก็ลูกจะเอาไปค่าเทอมก็ต้องไปเอาออกมาไงพยายามเก็บไว้ให้ลูก ก็อย่างนี้เนี่ย
มันแทบไม่พอไหม
มันก็แทบไม่พอ บางวันบางทีแทบจะไม่มีติดกระเป๋าด้วย <laughs> แย่รุ่นเนี้ย
แล้วพี่สาเหตุมันมาจากอะไรอะครับ
ก็มัน ได้ออกมั่งไม่ได้ออกมั่ง รุ่นที่น้ำท่วมเนี่ยโอ้โหแย่มากๆเลย
ไม่ต่างจากช่างเย็บผ้าและรับปักชื่อนักเรียนในอำเภอเมืองนครราชสีมาที่บอกว่าทำอาชีพนี้มานานนับ10 ปีค่ะ แต่ทุกวันนี้บางวันไม่มีผู้ใช้บริการแม้แต่รายเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าไม่มีรายได้เลยสักบาทหนึ่งในวันนั้น ทางออกก็คือหันไปพึ่งเงินกู้ แต่พอจะไปใช้ดอกเบี้ยถูกๆของรัฐก็เข้าไม่ถึงก็คือกู้ไม่ได้นั่นเองค่ะ ก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องหาไปหาทุนในทางอื่นเพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายทั้งหนี้สินเดิม ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าร้าน ค่าน้ำค่าไฟค่ะ
คือถามว่า วันๆน่ะ จะมีค่ากับข้าวไหม <laughs> ถ้าเราทำได้เราก็ได้กินนะลูกตรงเนี้ย ถ้าเราทำไม่ได้ ถ้าเก็บป่วยสักเดือนหนึ่งเนี่ย หมดเลย
ไม่
อด
ไม่มีเหลือเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหลือ ใช้จ่ายทุกวัน แม่นะก็อยากให้เขามีเงินทุนให้คนจนกู้มั่งแหละลูก
อืมเพื่อเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพต่อใช่ไหมคะ
เนาะ ใช่ เพื่อเราก็จะได้ทำอย่างนี้เพื่อ ลูกหลาน เขาก็จะได้ทำต่อไปเนาะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเวลาดูข่าวว่ายอดจองรถในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไหนบอกว่าคนไทยเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ข้อมูลนี้มันอาจจะทำให้เรากำลังเห็นถึงความเหลื่อมล้ำในรายได้ของคนที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันนี่แหละค่ะ มีข้อมูลจากนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำประเทศไทยจากธนาคารโลกนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทยเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปก็สะท้อนถึงการฟื้นตัวรายได้ของประชากรที่ยังกระจายตัวไม่เต็มที่ค่ะ ถ้าไม่มีการกู้เงินเข้ามาประคองสถานการณ์เศรษฐกิจ อาจจะมีคนไทยที่ยากจนเพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละ 8.1 ในปี 2564 ความเหลื่อมล้ำของรายได้อาจจะสูงกว่าระดับปัจจุบันร้อยละ 40 ค่ะ
มีส่วนมีบทบาทในการลดความเหลื่อมล้ำในช่วงโควิดแล้วก็ก่อนนั้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะ ลดความเหลื่อมล้ำต่อเนื่องไปในอนาคตเนี่ยโดยที่เป็นช่วงที่เราต้องรัดเข็มขัดด้วยเนี่ยจำเป็นต้องเพิ่มภาษีนะครับแล้วก็มีรายจ่ายที่เจาะจงมีประสิทธิภาพ มากขึ้น
นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกว่าสสช.ไปวัดระดับคนไทยที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนในปีที่แล้วนะคะ มีอยู่ประมาณ 4,400,000 คนลดลงมาจากปีก่อนหน้านั้น 4,700,000 คนค่ะ แต่นี่คือการคำนวณในเชิงวิชาการและใช้เกณฑ์การวัดความยากจนที่ต่างจากเกณฑ์ของกระทรวงการคลังซึ่งอยู่ระหว่างการคัดกรองคุณสมบัติผู้มีรายได้น้อยที่เข้าลงทะเบียนในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตัวเลขเนี่ยแตะกว่า 20 ล้านคน ถึงแม้ว่าจำนวนคนยากจนที่วัดเป็นตัวเงินจะลดลง แต่สถานการณ์คนยากจนในหลายมิติกลับรุนแรงมากขึ้นค่ะ พบปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการศึกษาภาคบังคับที่แพงมากขึ้น ครัวเรือนขาดหลักประกันรายได้ไม่พอกับรายจ่าย เข้าไม่ถึงคุณภาพชีวิตที่ดี จึงเสนอให้หน่วยงานรัฐบูรณาการฐานข้อมูล จัดทำชุดมาตรการและสวัสดิการให้ครอบคลุมและตรงกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ